ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่ง โทษทีเป็นแนวทางสิบหก ตุลาคมโปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชม ใบนี้ครับผม เอกทัคคะ วิระยะยัน เบ่งปันแนวทางล่าง เจ็ดห้า เบ่งปันเจ็ดเบ่งปันห้า เบ่งปันเจ็ดเบ่งปันห้านะ เบ่งปันสองตัวให้ พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม ปรีชาโจสิบหน่วยบน สองสามสี่เก้า สองสามสี่เก้า จับคู่สองศูนย์ สองหกสองแปดสองเก้า สามศูนย์สามหกสามแปดสามเก้า สี่ศูนย์สี่หกสี่แปดสี่เก้า เก้าศูนย์เก้าหกเก้าแปดเก้าเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ เอกทัคคะวิระยะยัน แนวทางชุดตัว ชุดเดียวสามตัวแล้วก็สองตัว เก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ชุดเดียวสามตัวแล้วก็สองตัว ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วย ท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันฐานชุดสามตัวเจ็ดห้าห้า เจ็ดห้าหก ห้าห้าเจ็ดหก หกห้าห้าเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าหกห้าห้าเจ็ดหก หกห้าห้าเจ็ด ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ เด่นล่าง เบ่งปานเด่นสองตัวเดียวจับคู่สองหก สองหกสองเจ็ดสองแปด สองเก้าสองสาม สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองสาม ต่อไปครับผมใบนี้ มิด สองตัวบนล่าง ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าห้า ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าห้า เบ่งปันสี่ชุดนะเบ่งปันสี่ชุดท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้วิ่งบนตัวเดียว วิ่งหนึ่งตัวเดียวนะวิ่งตัวเดียวหนึ่งวิ่งหนึ่งตัวเดียว หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สี่หนึ่งหกสามหนึ่งหกแปดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกสามหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด สามหนึ่ง แปดห้าหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดสองหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้า ต่อไป ครับผมใบนี้ เด่นศูนย์ตัวเดียว ศูนย์หนึ่งเจ็ดสาม ศูนย์สามเจ็ด เจ็ด สามศูนย์หนึ่งศูนย์สามเจ็ด ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแปดแปด แปดศูนย์แปดสองแปดสามแปดเก้า หลักร้อยศูนย์แปดสี่ หลักร้อยศูนย์แปดและก็สี่ ศูนย์แปดสี่ ต่อไปครับผมใบนี้ เทวดาสุดหล่อ คู่ตดหลักร้อยหน่อย เทวดาสุดหล่อคู่ตดหลักร้อยหลักหน่อย ก็แบ่งปัน เจ็ด ก็แบ่งปัน หลายชุดนะท่านผู้ชมนะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า สองศูนย์สองสองสองสามสองห้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้า ก็ไล่ไปเนาะก็ไล่ไปนะ ต่อไปครับผมแต้มสองตัวบน ก็แบ่งปัน แต้มหก เจ็ดแปดห้าศูนย์ แต้ม หกเจ็ดแปดห้าศูนย์นะ ก็แบ่งปันแบ่งปันห้าตัว หกเจ็ดแปดห้าศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับชุดเต็นบน สองตัว สี่หนึ่งสี่สี่สี่เจ็ดสี่เก้า หกสองหกสี่หกเจ็ดหกเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ ดับ เหลือเด่น ชุดเดียว หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด ศูนย์สามเก้า สองห้าแปด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามเก้าสองห้าแปดนะ แบ่งปันสามชุด แบ่งปันสามชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เด่นเต็ม เด่นเต็มศูนย์รองเต็มหนึ่งสามเจ็ด เด่นเต็มศูนย์ รองเต็มหนึ่งสามเจ็ดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้อาเทพ เบ่งผ่านสามเก้าห้า เก้าห้า สองห้าเจ็ดห้า ศูนย์ห้า สามเก้าห้าเก้าห้าสองห้าเจ็ดห้าศูนย์ห้านะ อาเทพอาเทพเจ้าของแนวทางต่อไปครับผมใบนี้ดับ สิบหน่วยบน ไผ่.สีทอง ไผ่.สีทอง เบ่งปันดับศูนย์ เบ่งปันดับตัวเดียวศูนย์ ดับศูนย์ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้เดี๋ยวทันดับล่างไผ่.สีทอง ดับสอง เบ่งปันดับสอง ดับตัวเดียวสองดับสองตัวเดียว ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับใหญ่ผา ศูนย์ห้าเจ็ดแปดเก้า เด่นเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์แปด รองเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์แปดแล้วก็เจ็ดศูนย์เก้า รองแปดศูนย์ห้าห้าแปดเจ็ดห้าเก้าเจ็ด เก้าแปดห้าเจ็ดเก้าแปดสองตัว ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สอง ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทานสิบหน่วยบนเจ็ดตัว สิบหน่วยบนเจ็ดตัวนะ อดีตก็ผ่านนะอดีตก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็ ศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปดเก้านะ อดีตที่แล้วผ่านสิบหน่วยบน แบบเจ็ดตัว เทวดา เทวดาสุดหล่อ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับเอ็กใหญ่ผา ก็แบ่งปัน ก็แบ่งปัน สี่ห้าสี่หกสี่แปดสี่เก้าสี่สอง เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสองศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สอง หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสองสามห้าสามหกสามแปดสามเก้า สามสอง ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทานสิบหน่วยใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ จับคู่สรุปแล้วผ่านนะจับคู่สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันห้าสี่ห้าแปด หกสี่หกแปด แบ่งปันห้าสี่ห้าแปด หกสี่หกแปดท่านผู้ชม แบ่งปันสี่ชุดนะสิบหน่วยบนจับคู่ตรอง ใบนี้ครับปรีชาโจเด่นล่างหกเจ็ดเก้าสอง จับคู่หกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่ สองศูนย์สองหนึ่งสองสามสองสี่ท่านผู้ชม ไปต่อครับผมใบนี้เด่นล่าง เด่นล่างเก้ากับศูนย์เอทคะ เอทคะ วิริยะอายัน เด่นเก้ากับศูนย์นะ ใบนี้ครับ กระเด็นบน อดีตที่แล้วเจ็ดเก้าคู่หลักร้อยหลักสิบ สิบหน่วยในทันใหม่นี้ครับแปดสองจับชุดเจ็ดแปดสอง แปดแปดสองสองแปดสองสามแปดสองสี่ชุดนะ แบ่งปันสี่ชุด ต่อไปครับผมใบนี้คู่บุญล่างโซยุ โซยุ กระเบ่งปันสามสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด หกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้กัปตันแนวทานสิบบน ก็เบ่งปันห้าตัวเดียวชูนห้านะ เบ่งปันชูนห้า ต่อไปครับผมใบนี้ สองตัวล่าง สองตัวล่างวิ่งล่างหกเก้าหน่วยล่างสามเจ็ด จับคู่หกสามหกเจ็ด หกสามหกเจ็ดนะ หกสามหกเจ็ดนะท่านผู้ชม หกสามหกเจ็ด ก็ขอบคุณอย่างแรงนะท่านผู้ชม คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม